สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับผม สิไปหนองแขมครับมื้อนี้ หาเลาะหนองแขมครับผม หาแต่ฮอดไอ้ เลี้ยวซ้ายนี่ไปถนนนครอินทร์นะครับเด้อ มุ่งหน้าไปพระราม 2 พุ้นแหละครับ พระราม 2 ปิ่นเกล้าครับผม พระประแดงพุ้นแหละ สมุทรปราการครับผม ผมก็สิไปเลี้ยวไปทางปิ่นเกล้านครปฐมนี่แหละครับ ปิ่นเกล้านครชัยศรีครับ เลี้ยวขวาวงแหวนเด้อครับเด้อ ชมบรรยากาศนะครับ บ่าวภาสเด้อครับเด้อ มื้อนี้วันหยุดครับ มื้อนี้วันหยุด ก็เลยสิไปหนองแขมครับ สมัครวันหยุดก็ไปหนองแขม มันได้ไปบางบอนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสพาเลาะเด้อครับเด้อ บ่าวภาสเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนคือกันนะครับเด้อ เพราะว่าพี่น้องทาง สปป.ลาว ทางต่างประเทศครับผม ทางสหรัฐ ทางนอร์เวย์เด้อครับเด้อ ก็เป็นห่วงทุกคนครับผม ให้ร่ำให้รวยเด้อครับ ทำงานต่างประเทศครับผม บ่าวภาสเป็นกำลังใจให้ครับ ชมบรรยากาศสองทางกันนะครับเด้อ กำลังฮอดพระราม 5 แล้วครับ ก็สิไป ตรงไปกับบางแคครับ บางแคแล้วก็ไปพระราม 2 ไปพระประแดงครับผม สมุทรปราการเด้อครับเด้อ ตรงไปอีกก็เป็นชลบุรีครับ ผมก็สิเลี้ยวไปทางปิ่นเกล้า ทางปิ่นเกล้านครชัยศรีครับ แล้วก็ไปนครปฐมครับผม สิเลี้ยวแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายสาย 4 ครับผม ผมอยู่เส้นพุทธมณฑลสาย 4 ครับ ทะลุไปทางมหาชัยหมดแล้วครับ ทางสมุทรสาครนะครับเด้อ หม่องผมอยู่ เป็นบ้าน